หลวงพ่อสงวนธรรมานันโท หรือหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคหลังปี สองพันห้าร้อย ที่มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยม ท่านสร้างวัตถุมงคลแจกฟรี ไม่เคยให้เช่าบูชา นอกจากงานสร้างศาลา ไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อผง ดิน เหรียญรูปเหมือน ภาพถ่าย ปลัดขิกไม้ ผง นามเดิม นายสงวน นามสกุลร่มโพชี ชาตะเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ พื้นเพเป็นชาวบ้านอำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เดิมสมัยเป็นฆราวาสวัยหนุ่ม ท่านมีนิสัยนักเลง เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ไม่ยอมคน ไม่กลัวใคร ท่านยังรู้จักและสนิทสนมกับเสือในสมัยก่อน เช่นเสือมเหสวนเป็นต้น ภายหลังจากที่ท่านบวช เสือมเหสวนยังได้ไปมาหาสู่ ช่วยสร้างวัดไผ่พันมือ ตลอดจนแม้ท่านมรณภาพ ก็ยังมาเป็นประธานในงานฌาปนกิจ อุปสมบท ครั้งที่หนึ่ง ราวปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆ ทางราชการเร่งปราบปรามบรรดาเสือและสมัครพรรคพวก หลวงพ่อสงวนเกรงว่าจะถูกทางราชการเพ่งเล็งว่าเป็นสมัครพรรคพวกบรรดาเสือเมืองสุพรรณ จึงได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดสังโฆสิตาราม อำเภอบางปลาม้า เมื่อราวปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยมีพระครูโคสิตธรรมสาร หรือหลวงพ่อครื้น อมโร เป็นพระอุปชา หลังจากอุปสมบทได้ศึกษาอักขระเลขยันต์คาถาอาคม การเขียนผงลบผงอิทธิเจจากหลวงพ่อครื้น และศึกษาพระปริยัติธรรมควบคู่ไปด้วย จนสอบได้นักธรรมเอก ต่อมาย้ายไปจำพรรษาที่วัดองครักษ์ อำเภอบางปลาม้า ราวสี่ห้าพรรษา ชาวบ้านเลื่อมใสในปฏิปทา ต้องการให้ท่านเป็นเจ้าอาวาส แต่ท่านไม่ต้องการรับตำแหน่ง จึงปฏิเสธ และย้ายมาอยู่วัดบ้างกลาง อำเภอศรีประจัน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นศิษย์พระเมธีธรรมสาร หรือท่านเจ้าคุณไสว ซึ่งท่านเจ้าคุณไสวรูปนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ชั้นแนวหน้าเมืองสุพรรณ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย อาทิ พระพรหมคุณาภรณ์ หรือท่านเจ้าคุณประยุทธ์ประยุทธ์โต พระครูโสพลสิทธิการ หรือหลวงพ่อสัน วัดเสือ หลวงพ่อน่วมวัดโพสีเจริญ หลวงพ่อทวี หรือพระประหลัดทวี วัดบ้านกลางเป็นต้น ต่อมาหลวงพ่อสงวนท่านได้ลาสิกขาออกมาในช่วงราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่วัดบ้านกลางนี่เอง ได้พบหญิงคนรัก มีครอบครัว บุตรและธิดารวมสองคน ชีวิตฆราวาสของท่านก็คงถือศีลนุ่งขาวห่มขาวมาตลอด และในช่วงปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสี่ ท่านก็อาศัยอยู่ที่วัดห้วยสุวรรณวนาราม อำเภอศรีประจัน ครั้งที่สอง ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ขณะอายุ สี่สิบห้า ปี ท่านก็ได้อุปสมบทอีกครั้ง ณ พัทธสีมาวัดองครักษ์ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี โดยสันนิษฐานว่า พระครูอุดมโชติวัฒน์หรือหลวงพ่ออัดวัดองครักษ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบทแล้ว จำพรรษาที่วัดทุ่งแฝกประมาณเจ็ดพรรษา และที่วัดทุ่งแฝกนี่เอง ท่านเริ่มสร้างเครื่องรางเป็นลูกอมเนื้อผงแจกแก่ชาวบ้านครั้งแรก ในราวปี สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งส่วนใหญ่จะตกอยู่กับเด็กๆ เพราะแรกๆ ชาวบ้านไม่ค่อยชอบลูกอม ว่ากันว่าแรกๆ ชาวบ้านชอบพูดสนุกปากว่า ลูกอมท่านยังกับลูกกระสุนยิงนก ไม่น่าแขวน น่าเอาไปยิงนกมากกว่า หลังจากที่เด็กๆแขวนลูกอมของท่าน แต่ถูกหมากัดไม่เข้า จึงเริ่มมีชาวบ้านมาขอลูกอมท่าน ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดไผ่พันมือ อำเภอศรีประจัน ซึ่งขณะนั้นวัดไผ่พันมือเป็นป่าไผ่ มีต้นไม้ใหญ่มากมาย ต้องอาศัยชาวบ้านและพระเณรจากวัดองคลักษ์มาช่วยกันถากถางไม้ให้โล่งเตียน งูเหลือมก็มีมากมาย ขณะที่ว่างูชอบไปนอนขดในโบสถ์มหาอุดที่วัด ซึ่งเป็นโบสถ์ที่สร้างในสมัยอยุธยา คราวละหลายๆตัว และโบสถ์นี้ในปัจจุบัน พระเณรในวัดก็ยังคงใช้โบสถ์หลังนี้มาโดยตลอด ไม่มีการสร้างโบสถ์ใหม่ โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์มหาอุด คือมีทางเข้าออกเพียงทางเดียว ปัจจุบันหาดูได้ยากมาก เริ่มแรกที่ท่านมาจำวัดที่วัดไผ่พันมือ ท่านสร้างกระต๊อบหลังเล็กเพียงหลังเดียว อยู่ตามลำพัง ออกบิณฑบาตเช้าตรู่ด้วยเท้าเปล่าวันละ สี่ถึงห้า กิโลเมตร วัดก็เป็นวัดร้าง ไม่มีพระเณรจำพรรษา แต่เพียงไม่กี่ปี ท่านก็สามารถสร้างวัดใหญ่ มีกุฏิศาลาหลังใหญ่ ได้อันเกิดจากศรัทธาชาวบ้าน มีภิกษุสามเณรมาจำพรรษาที่วัดมากขึ้น ท่านเป็นพระสมถะ น่ากราบไหว้ รวมตลอดจนเสียงร่ำลือจากประสบการณ์อภินิหารว่า ปลัดขิกและลูกอมท่านหมากัดไม่เข้า นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องเมตตามหานิยม ท่านเป็นพระที่ชอบดุบ่อยๆ แต่ชาวบ้านกลับไม่ถือสา แถมยังบอกว่า ถ้าท่านดุด่าว่าเมื่อไหร่ เป็นได้โชคทุกครั้ง ท่านเป็นพระที่ไม่เคยเอ่ยปากขอ ไม่เคยเรี่ยไร แต่แปลกที่ท่านมีลาภสักการะไม่เคยขาด ศิษย์ทราบว่าสร้างอะไรก็จะบอกต่อๆกันไป ในช่วงที่ท่านเริ่มสร้างหอมนต์มีเงินเพียง หกร้อย บาท สร้างหอสวดมนต์ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ นายจวงคหบดีในแถบทุ่งแฝก เคยประวารณาขอถวาย ห้าหมื่น บาท ช่วยสร้างหอสวดมนต์ แต่เริ่มสร้างก็ไม่นำเงินมาถวายสักที จนสร้างเสร็จถึงได้นำเงินมาถวาย หลวงพ่อก็ไม่ยอมรับว่าสร้างเสร็จแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ว่านายจวงจะพูดอย่างไร หลวงพ่อก็ไม่ยอมรับเพราะสร้างเสร็จแล้ว จนนายจวงไม่ทราบจะทำอย่างไร เพราะท่านไม่ยอมรับเงิน จึงขอสร้างกุฏิถวายวัด หลวงพ่อก็บอกว่า ตามใจจะสร้างก็ตามใจ นายจวงจึงได้สร้างกุฏิวัดหลังเล็กถวายวัด หลวงพ่อสงวนท่านเป็นผู้อุทิศตนบุกเบิกสร้างวัดไผ่พันมือ โดยร่วมกับหลวงพ่อแกละ สหธรรมิก สร้างถาวรวัตถุภายในวัด หลวงพ่อแกละท่านชำนาญด้านดูดวง ส่วนหลวงพ่อสงวนชำนาญด้านรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ ปัจจัยที่ได้ทั้งสองจะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายภายในวัดทั้งสิ้น เรียกได้ว่าพระเณรในยุคนั้นไม่มีอดอยาก แม้ในคราวที่ฝนตกฟ้าร้องไม่อาจออกไปบิณฑบาตก็มีข้าวปลาอาหารฉันไม่อด หลวงพ่อสงวนท่านเริ่มที่จะบูรณะวัดนี้ โดยสร้างกุฏิไม้หลังเล็กขึ้นก่อน จากนั้นจึงสร้างศาลาหลังใหญ่เมื่อราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในการสร้างศาลาหลังใหญ่นี้ ได้มีการจัดสร้างเครื่องรางและพระเครื่องเนื้อผงเป็นจำนวนมาก เพื่อแจกญาติโยมเป็นที่ระลึกในการร่วมทำบุญสร้างศาลา ท่านสร้างพระเครื่องเนื้อผง โดยใช้มวลสารอิทธิเจที่ท่านเขียนและลบผงด้วยตัวท่านเอง ตลอดจนดูแลการสร้างด้วยตัวเอง โดยให้พระเณรช่วยกันปั้นและกดพิมพ์พระ มิใช่ช่างไปทำตามโรงงาน แบบที่แต่ละวัดทำในยุคหลังปี สองพันห้าร้อย มีประสบการณ์อภินิหารมากมายทำให้มีลูกศิษย์นับถือท่านมากมายมาช่วยเหลือท่านสร้างวัด จนมีกุฏิศาลาหลังใหญ่ พระเครื่องท่านสร้างจากผงอิทธิเจ ซึ่งท่านเขียนและลบผงด้วยตัวท่านเองตลอดชีวิต ศิษย์และกรรมการในสมัยนั้นต่างทราบดี ว่างจากรับแขก ท่านก็จะเขียนและลบผงทั้งคืน โดยนำมวลสารมาปั้นเป็นแท่ง เขียนแล้วลบเป็นผง จากนั้นก็นำมาเขียนแล้วลบเป็นผง ทำแบบนี้ซ้ำๆหลายต่อหลายครั้งจนสำเร็จ จึงนำผงที่ได้มาผสมกับมวลสารอื่นๆ อาทิ ว่าน ดินกรุ ซึ่งบดละเอียดเป็นต้น เรื่องผงอิทธิเจของท่านขึ้นชื่อมาก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี เคยกล่าวว่า อาจารย์สงวนทำผงเก่ง ในสมัยนั้นวัดพิกุลทองมีงานพุทธาภิเษกพระเครื่องเมื่อใด หลวงพ่อแพรจะส่งรถมารับหลวงพ่อสงวนอยู่เสมอ หลวงพ่อสงวนก็เคยกล่าวยกย่องให้ลูกๆหลานๆฟังเสมอว่า หลวงพ่อแพรเป็นผู้มีบุญบารมีมาก ผ่านไปสิงห์บุรีให้ไปกราบท่านให้ได้นะ หลวงพ่อสงวนมรณภาพวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม สิริอายุ เจ็ดสิบหก ปี สามสิบ พรรษา ลูกอมผงอิทธิเจของลอตอสงวน เป็นหนึ่งในมวลสารในการทำพระเครื่องขุนแผนมะรุมมะตุ้มสองด้วยครับ